สวัสดีจ้าพี่น้อง
บอกกันใส่มาแล้วพี่น้องอย่าไรกลับแล้ว
โอ้ ยอีผากมึงเอ้ย มัน
มาแต่ไส
พี่หลอก
มาแต่ไส
ป๊าด มึงขึ้นหนาคือหลักกิโลแท้
ขาวบ่พ่อ
บ่หนาเหลี่ยม
เอ้อพ่อ
โอ้ยจะแม่น
หายไปไสมา
โอ้ยเอารถไปซ่อม
เอารถไปซ่อมอย่าไล่กลับแล้ว
โอ้ย บ่ คือบอกเสียงยาย
มาบ่ทัน
โอ้ย ยายไล่แล้วกลับแล้ว
เออเดี๋ยว ยังแม่
ยายไล่กลับแล้วกลับกลับเมื่อกี้นี่
เออ กลับแล้วบ่ อุ้ยมาบ่ทันดีอะไรจักเทื่อ
เราย่างลัดธงเมื่อเมื่อกี้นี่
เอาติ
เออ
เสียงไหม
มึงคือได้มานำพ่อ
มาหายายไล่
โอ้เราเมื่อแล้ว
เราสิมายามเช้าๆดอก
โอ้บ่ทันแล้วดอก
แม่นบ่
เออ
อุ้ย
เรามาจมน้ำเฮาอยู่
จมมาจังได๋ล่ะ
มาโทษปลุกมึงซุมื้อ
แม่น
มึงอาบน้ำไปนี่
เฮ้อ
โอ้
เขาจะแล่น ไปไส เออแล้วว่าสะดุดตอนลบเด้อปากแตกเด้อ
น้ำบ่อาบ โอ้ยไป มันน้ำบ่อาบพี่น้อง เฮามาเบิ่งกับข้าวเที่ยง
เอายังปกติเขาตื่นไป
โอ้ กำลังผัดกำลังผัด
ถอดอะไรพ่อ
กำลังผัดกำลังผัด โอ้ กินแล้วใช่ไหมน่ะ ป๊าด เขาผัดแล้วอ่ะ มาดูสุดยอดอาหารเที่ยงครับ อุ้ยสวยขนาดเลย โอ้ตื่นกันแล้ว เริ่มตื่นกันแล้วอู้ สวัสดีครับป้า ป้าน้องแก้มเข้ามาแล้ว
หนูบอกแม่แล้วว่าสิไปเฮ็ดดัก
สวัสดีครับ
แม่หัว
โอ้ย
อาหารสุขภาพบักทัว
ยอด
โอ้ย แม่เห็นหมกม่วงหน่อยนะ
เฮ้ย ลำดวนสวนทวารตื่นแล้ว ลำดวน ลำดวนตื่นแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนสื่อสื่อลำ
อ๋อ
นาโซ ได้สวนหมด
เดี๋ยว ฟังซื่อๆเด้แต่ว่าทำบ่ได้
เอาติ
ฟังซื่อๆแต่ว่าทำบ่ได้ ฟังแบบว่า
เรียนบัว
ฟังแต่หูแม้แต่ว่าใจคืนน้ำเขาพอตายล่ะ ฟังธรรมะอันไหม
อะไรเว้าให้คนมัน
ทำใจให้มันได้แน่ใจน่ะ
เอาใจกับ มีอ้ายคนเดียวแหม
อ้ายใดล่ะ
ก็อ้ายเนาะ
อืม
ก็อ้ายเขาจะก็อ้าย
ไอเอ็ดดี้บ่เอ็ดดี้บ่
ให้เป็นอ้ายก็เอาเบิดไหม
โอ้
ใจก็มีเราผู้เดียวหั่นล่ะบ่กล้ามีผู้อื่นดอก
ย อื ม หาหายใจไล่แหน่จักคน
โอ้ เจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าละถูกแล้ว
ยายไล่แหมบ่แม่นข่อยแหม
ก็นั่นล่ะ
ฝากบอกเล่าหยังแหน่
โอ้ฝากเราเด้อเด้อ
ว่า
ลูกเมียทางนี้ก็มีอยู่
อุ้ย
เจอะไรมีเมียติ
เออ
บอกว่าฮอดผัวข่อยพูนว่าลูกเมียพี่ก็มีอยู่เด้อ
โอ้ โอ้เราฝากไปทางคุณ
หวังว่าทางพุ่นสิเบิ่งอยู่หรือว่าไปอั่นโพดพักก็บ่รู้
อุ้ยหุ่นหลังลงไปเฮ็ดหยังกินหรอบแย่แรง
แรกจะเป็น
แกง
แกงเผ็ด
แกงเห็ด
แกงเผ็ด
โอ้แกงเผ็ด
ใส่บักเขียใส่ไก่
ใส่หมูจ้า
ผักมันก็ใส่หม้อตัว
ใส่หมูบ่เอาใส่หมู
ป๊าดน่ารักกิโลอีหลีว่ะ
มันขาวดิพ่อ
สี่เหลี่ยม
โอ้ยบอกเลขถืออยู่เด้มันบอกละกิโลเขาเอาสอบไปอัน
เราจะบอกถือแต่เธอนั่น
โอ้ยเออดูดีเริ่ม
เด็กมาก็กินข้าวเลย
โอ้ยเบียร์มึงหยังน้ำกรดกูยังคักแน่แต่อีผากมึงเอ้ยฮะ
ยางน้ำ
มึงมีหน้าทายติ
ยางน้ำแน่
เบียร์เบียร์
พุ่น
เบียร์มาพี่เกิดสับหลังผู้ใหญ่
หมาไม่กัด
โอ้กูบ่น่าโทรปลุกมึงเลยเนาะ
ฮะ
ป๊าดแต่ว่าหน้ามึงงามอีหลีว่ะ
ก็เสียนคิ้ว
ไม่เดียวหรือเปล่า
ป๊าดหน้ามึงยืมยืมหน้าแน่
หน้านี่บ่งาม
บ่ยืมหน้าแน่ไปถอดไข่
เป็นหยัง อู้กำลังมันมาพอเทียมกับผ้าหน้าล่างออกอยู่
นี่นี่หน้าสวยสวยต้องหน้าแนวนี้หน้าหน้าพี่หลอกนี่อุ้ย
โอ้ว่าบาปบ้าน้อง
ลูกลูกลูกเบียร์กินข้าวไหมเบียร์
หนูอยากขอจอยขอกินเลย
เบียร์คันกูเข้าสวมมึงสินำกูเข้าบ่นี่
เขา
ไปเบิ่งขี้กูบ่
เดี๋ยวนะมาถามมาไปเบิ่ง
โอ้ทายกุ้งนี่ล่ะตอนเย็นเราก็จะมีแกงเผ็ดนะครับ
แกงเผ็ดแกงเผ็ดหมูนี่แกงเผ็ดหมู
แกงเผ็ดมั้งเออเขาเขาจะ
เดี๋ยวต้องรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังโอนตังมาให้อีกโอนมาแล้วสี่พันอีกสองพันเขาให้ไปซื้อหมูหกพันเดี๋ยวจะ
ซื้อหมู
ไปวันไหนเดี๋ยวจะพาไปซื้อนะ
ซื้อหมูหกพัน
ใช่ซื้อแต่หมูเลยหกพันมาทำให้
คือบอกขอถามวิซิตเลยวิซิตขาหมูอยู่ไหม
ใส่
หมูไปโตเลยอ่ะ
ไม่เอาเป็นตัวเอาเอาแต่เนื้อมันมากิน
แต่แต่เนื้อมันนี่ล่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตังก่อน
กูขาพี่โตเลย
รอตังก่อน
กันใช่
โอ้มันก็ได้สามสามสิบกิโลเอง
อ๋อ
หกพันอ่ะโลละร้อยกว่าบาท
นั่งเฮียงกวดเหลา
เสื้อนี่เด้โลละไอโลละหกสิบเจ็ดบาทเห็นไหม
อิหยัง
ใส่
โอ้ยบอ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 เพิ่นให้ซื้อหมู
ไม่รู้เบียร์คือว่าสดใสแถว
ก็ใส่หมู
คือว่าสดใส
บอ
ปอดโลละยี่สิบเจ็ดบาทพาเราไปแน่
เอาท่องเลยดิได้ท่องเลย
ฮะ
เจ้าหน่อยกันจะไปฮัดขับรถได้ป่ะนี่เอออีฝนธนสุนทรกูว่า
เออ เป็นยังล่ะ
ใจอ่อนเด้
ใจอ่อน
สวัสดีน้องฝนจ้าแต่ก่อนแต่ไรหัวใจ
หัวใจกาแข็ง
โอ้ยเราเป็นเราเป็นตะคริวบ่ปากแล้วคือเบสจัง
เราอยากไปโกสุม
ไปยัง
ไปเอาโทรศัพท์เรา
ไปหาโทรศัพท์มาโคตรเบิงขนาดเดียวนี้
มันอยากถ่ายคลิปเลยแล้วมันอยากหาเงินเร็วแม่
โทรศัพท์ตายครับพี่น้องแต่ฤตน
แต่รีบตนเล่าแฮะ
เห็นป้า
อืมเขียนได้ว่าบ่บ่ให้เด้โทรศัพท์แตกให้ว่านี่แหม
ฮะ
อีสามมันยังมีชีวิตบ่
เราไปถามหามันโทรหามันก็บ่รับ
โลตัสโลตัสโกซุง
มีมีที่ซ่อมอยู่เขาเปลี่ยนจอเปลี่ยนหยังอยู่
แต่มันกลับมาโทรหามันก็ได้ตัว
ปีนี้เต้นผู้หญิงผู้ชาย
หญิงค่ะ
ทำไมไม่เต้นผู้ชายลูก
ไม่เอาหน้าอกมันใหญ่เกินไป
จริงเหรอ
จริง
มีหน้าอกมันใหญ่พะนะพะนะลูกคอยทำไมไม่งมไว้ล่ะลูกนี่
บอกเขาจะไปซื้อฟ้าโอมาติกระทะ
<laughs> สื่อสื่อกระทะกันเป็นอยากสื่อฟ้าองค์เนาะบัดนี้หาแดกดัก
ซื้อกระทะซื้อหมอมาอะไรกันอยากให้ซื้อฟ้าองค์
อุ้ยหม้อใหม่นะนี่หม้อใหม่นะเนี่ย
หมอใหม่
หม้อหม้อพ่อซื้อมากับมือนะเนี่
โอ้ยหมอ
นี่พ่อกันชัย
ย
เบิ้ลหมอแกงบอกเฮ้ย
ซื้อ ฮะเอาสิเอามาเก็บ
ว่านี่นี่ไปชัยภูมิเลยไป
ไปก็ไปได้ละไปตอนนี้ก็ได้แล้วมายากแล้วล่ะ
อื มเอาขอบคุณพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับ
อุ้ยหนาขาวคุณมาถือดีหัวไหม
บรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับผม
อยากมันขาวขาวจะได้ถือไปอะไร
ไทยแท้มากค่ะ
ไปเบียร์ขึ้นไปนอนไปมืดคิวแล้ว
แบบน้ำแล้ว
อืม
แบบน้ำก่อน <laughs> เป็นยังพอ
ลมมันพัดมาไหมอุ้ยขมคอเลยอื้อ
ว่าไม่ค่อยตัวเตี้ย
มึงไปเด้อมึงสิมาตดอยู่นี่เด้อ
เตี้ย
เอา
เตี้ย
เอาลากคลิปให้นะ
โอเคค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะ พี่น้อง
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอ่ะพ่อกันไซลำพูน Official ด้วยนะคะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
จ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า